อุ้ยเฮ้ย
แบบนี้ก็ได้
ยิบ ไม่ใช่เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนะ ผัดหมูไฟแดง เอาส่วนพื้นออกบุมเอาส่วนพื้นส่วนเงาออก
ไหนเนี่ย
นั่นแหละดึงออกเลย ค่อยดึง เดี๋ยวกระทะพลิก
ไม่ออกกับเฮียได้แบบ
นะ
มาจาน
เอาค้นๆไปเรื่อยเดี๋ยวไฟก็ดับนะฮะ เมื่อแผนไม่เป็นไปตามแผน อุ้ย มันต้องใช้แผนสำรองโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้ น้ำมันมันเดือดได้เลย
ไม่กระทะมันร้อนไง
ผมว่า
กระทะเทน้ำมันร้อนๆไง กระทะร้อน
น้ำดีกว่ามั้งทำให้สโลว์ไฟหน่อย
มา อย่างนี้ มันผักบุ้งไฟแดงไง ปุ๊บ
นี่ขนาดเทหมูไว้นิดเดียวนิ้วไหม้เลย
ทอดหมูครับ เป็นบอกเมนูเรากำลังทอดหมูครับทอดหมูไฟแดง มันจะอาจจะหวาดเสียวหน่อยนึงนะครับมันอาจจะ ดูหวาดเสียวหน่อยนึงครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
ผู้ชำนาญการ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับโอ้ ยิ่งกว่าผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับทำได้หลายครั้งนะครับผักบุ้งไฟแดงนี่ครั้งเดียววุบหายใช่ไหมของเรานี่หลายรอบครับกระทะใช้แล้วทิ้งเลย <laughs> ทอดหมูครับ แผนสำรองครับวันนี้ไฟฟ้าดับก็เลยต้องใช้แผนสำรอง
ได้อีกแล้วเหรอ
ปิดมาไปด้วยนะเมื่อกี้มันดับอยู่ตอนที่
อันนั้นก็เสียโทรทัศน์